ยุงก็หลายหลายบ่ต้อม ต้อม
สวัสดีครับ พามาหาละโงก ใหม่ เจอแล้วดอกแรก
นี่เรามาครั้งที่สองเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า ดอกแรกแหกหมานของเรา ทะลุ นุ่นเด้
เนี่ยบ่ต้อม
เป็นแถวเลย
โอ้เห็ดระโงกแดงตัวนั้น
เป็นแถวเลย
โอ้เป็นไข่กันยังเนาะบ่ต้อมเนาะ
นี่เป็นไข่ เป็นแถวเลยนี่ พอตัว พอตัว
บ่ต้อม มึงแม่
พอตัว นี่ พอตัว
โอ้ตัวพวกกันยังนึกจะไปน้องบ่นะ
โอ้ เดี๋ยวค่อยไปเอานู่น จะลงอันนี้ก่อน
เอาตัวนี้ก่อนเนาะ
อันนี้ก่อน
เห็ดระโงกแดงนะบ่ต้อมเนาะ
ละโงกแดง
มันทำมาพอได้เห็ดระโงกเหลือง แต่คำเบิ่งรอบนี้เน่าหมดเลยจ้ะพี่น้องเนาะบ่ต้อม
เน่า สองดอก เสียงได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างขอโทษขออภัยพี่น้องพอบอกต้อมมันจะใช้ไม้นะพี่น้อง มันต้อมยังไม่มีไม้
ใส่แต่โทรศัพท์เด้อจ้า ใส่แค่โทรศัพท์ถ่ายเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า ยังไม่ได้เชื่อมซื้อไม้มาเชื่อมต่อนะพี่น้อง ดอกสวยๆเลย โอ้ ดอกสวยเลยเนาะลุง
จ้า งามขนาดจ้ะพี่น้องกำลังเป็นไข่เนาะบ่ต้อมเนาะ
ทำเป็นไข่เลย ทางใต้เรียกไข่ไก่ ไข่เป็ดไข่ไก่เนาะ
จ้า แล้วแต่เป็นบางพื้นที่บ่ต้อม บางพื้นที่เพิ่นก็จะ
เห็ดละโงก
เห็ดระโงกคือกัน
ปิดไว้ ไป
อันนี้อีกจุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้องเป็นแถวเนาะบ่ต้องเขี่ยวแล้วบ่ทาง เนี่ยทางเนี้ยเนี่ยเขี่ยวเนาะ
ยังไม่ได้เคลียร์เลย ไม่มีแต่ลง โอ้หิน
เห็นทางนั้นบ่ค่อยแม่น
ข้างล่างเป็นเหว หินทั้งนั้นเลยข้างล่าง ดอกสวยขนาดไหนเนาะตะลง
จ้า
โอ้ยดอกกำลังสวยๆเลย ฉลองตะกร้าใหม่เลยเนาะสลง
อันนี้ครั้งที่สองแล้วที่จะพี่น้องตะกร้าเนี่ย
ครั้งที่สอง
เดี๋ยวแป๊บนึงให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่งก่อน นี่จ้ะพี่น้อง ไปเอาเลยมาต้อง
สวยเนาะสลงเนาะ
จ้า
หมานขนาดเลยมันนี้
สลองตะกร้าใหม่เลยจ้ะพี่น้อง ครั้งที่สองแล้วว่าสลองตะกร้าใหม่กันน้องประจำเขี่ยเสียมก่อนมาครับ
จ้า โอ้
ไม่ยัง
บ่ต้องถูก
หัวคิดไปว่าเจ๊ จักดอก โอ้ ยังหลายดอกอยู่เลยเนาะ
เรียงแถว เรียงแถวเลยนู่นไปนู่นอีก
โอ้ยเป็นแถวเลยพี่น้องนะ
ไปนู่นอีกนู่นไปนู่นสนุก
เอายังมีอีกบ่
มีเดี๋ยวผมต้องไปเปิด
จะบอกตะกร้าเอาไว้ก่อนนะ
ดอกสวยๆเลย
ยุงก็ไล่หลายบ่ต้อง
หลายขนาดเลย
ป้าเถอะ
ดอกสวยเนาะ ดอกสวยมากเลย
ยุงยังบ่ได้เขี่ยมันเลยอ่ะ
อุ้ย
อันนี้ นี่จ้ะพี่น้องบ่ต้องไปเขี่ยอย่างงี้หัวคิดหัวความไป สุดลงบอกเขี่ยเบาๆ หมดแล้วบ่
หมดแล้ว นี่อันดอกนี้
บ่ตะแท้บ่เห็นเด้อบ่ต้องเลย
ใบไม้บัง ดอกสวยๆไปหาต่อสลุง
หมดแล้วบ่
นี่ในตะกร้า
ไป ไปให้น้องเพิ่นเบิ่งก่อน
หมู่เดียวพี่น้อง
หลายดอกอยู่เด้อจ้ะ เห็ดระโงกแดงเนาะบ่ต้องเนาะไปหาต่อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องอีกดอกนึง ดอกน้อย ไปจะหาต่อ มาจ้ะพี่น้อง
เห็ดน้ำหมากก็มีนะพี่น้อง ไม้ใหม่นี่ ดอกสวยๆเลย
ไป เก็บก่อนมาต้อง ให้พึ่งจ้ะพี่น้อง
ดอกสวยๆนะสลุง
จ้าหาต่อจ้า พี่น้องเห็ดน้ำหมากสองดอกจ้ะ เอาก่อน เดี๋ยวเก็บเห็ดน้ำหมากกับบ่ต้อม หาต่อจ้า ย่างจนเมื่อยเนาะบ่ต้อมเนาะ
ย่างจนเมื่อย
ไปเบิ่งป่าที่สองกันจ้ะพี่น้อง
ไปป่าที่สองก่อน
พี่น้องผลงานของเฮาเมื่อยหาเนาะบ่ต้อมเนาะ
จ้า
ไปสองป่าแล้วจ้ะพี่น้องก็บ่เห็นเนาะ
จ้า
เห็ดระโงกก็อยาก
อยากวายอยากเริ่มวายๆแล้ว
บางๆเนาะ ได้แกงจักถ้วยนี่แหละจ้ะเนาะ
พอได้แกงอยู่พี่น้องวันนี้
ไปจ้ะบ่ต้อมเฮากะ
วันนี้เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ในช่องบ่าวต้อมอนิวชาแนลเลยนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมคำสาวลุงขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
รอชมคลิปหน้าพี่น้อง ไป กลับบ้าน
ไป